นี้เราก็จะมาเริ่มทำอาหารกันนะคะ สิ่งที่วันนี้เรา พี่ตาจะทำ หมูชุบแป้งทอดค่ะ จริงๆก็ว่าจะทำหมูทอดนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ถ้าหมูเราเอาเนื้อหมูเนี่ยไปทอดเปล่าๆเขาจะไม่สวยงามนะคะ วิธีทำให้หมูทอดสวยงามก็คือว่าจะต้องชุบแป้งนะคะ แป้งที่พี่ตาชอบใช้ก็คือแป้งอันนี้ค่ะ แป้งชุบทอดนะคะ ของรสดีนะคะ ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เอาแป้งใส่ถ้วย แล้วเคล็ดลับก็คือน้ำค่ะ น้ำเนี่ยเราต้องใช้น้ำเย็นจัดนะคะ นี่เราก็แช่น้ำไว้ซะเย็นเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ แต่กว่าจะไม่ถึงเวลาถ่ายเนี่ย น้ำแข็งมันก็ละลายหมดแล้วนะคะ แต่มันก็ยังเย็นใช้ได้อยู่ค่ะ ก็ใส่ลงไป ใส่น้ำลงไป คนนะคะ คน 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 แล้วก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ การทำอาหารก็คือศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ เคล็ดลับของการทำอาหารคืออะไรรู้ไหมคะ เราต้องใช้มือค่ะ เราไม่ควรจะใช้ถุงมือนะคะ เวลาเราคลุกอะไรก็ตาม เราควรจะใช้มือ เพราะในมือของเรามันมีรสมือพี่ตาคุยให้ฟังหลายหนแล้วใช่ไหมคะว่าในมือของมนุษย์เนี่ยมันมีรสชาตินะคะ แล้วมันมีสัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคลุกอาหาร เราควรจะใช้มือนะคะ วันนี้พี่ตาทำนิดเดียวนะคะ พี่ตาทำนิดเดียว พี่ตาก็จะใช้เลือกหมูก่อนนะคะ นี้เอาชิ้นนี้นะคะ เอาชิ้นนี้กับชิ้น เปิดไฟไว้ก่อนนะคะ เอาชิ้นนี้กับชิ้นไหนดีนะ ชิ้นนี้แล้วกันเนาะ โอเค วันนี้จะทอดแค่2ชิ้นก่อนนะคะ เพราะว่าทอดเยอะเดี๋ยวมันจะเหลือค่ะ นะคะ แล้วก็ชุบอย่างนี้นะคะ
ทีนี้เรามาดูซิ
แล้วไปหยอด
เขาทอดไปถึงไหนแล้ว ตายแล้วฉันกลัวกลัว เนี่ยนะคะ อุ้ยตายเหลืองเหลืองสวยงาม อุ้ยอุ้ย อุ้ยอีกชิ้นหนึ่งหาไม่เจอค่ะ อยู่แถวๆนี้ค่ะ เขาไม่ยอมขึ้นเขาติดก้นหม้อ เฮ้ย สวยมากเลยค่ะ โอ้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  ว้าว เป็นหมูที่สวยงามมาก หน้าตาดีดี โอ้ย ไอ้ที่คีบนี่ก็สั้นไปค่ะ พี่ตาก็กลัวมือจิ้มเห็นไหมคะ เหลืองสวยงาม เดี๋ยวนะคะ ต้องรออีกนิดนึงเนาะ แล้วเขาอีกนิดนึง หมูทอดของพี่ตาก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก นะคะ ดูเหมือนจะสีเข้มไปนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ว่าเราตั้งใจให้เขาเข้มเองค่ะ ทีนี้ก็จะมาทำการหั่นนะคะ ว้าว ว้าว ร้อนนะคะ หั่น วันนี้พี่ตาจะทำเป็นข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือนะคะ พี่ตาก็จะพยายามหั่นเป็นเต๋านะคะ แต่ว่าหั่นโชว์นี่ อุ้ยร้อน หั่นโชว์นี่แล้วก็อุ้ยร้อน เดี๋ยวนะคะ เอียงกล้องมาค่ะ เราต้องแบบถ่ายทำอย่างดีค่ะ คลิปเราเป็นคลิปอาหารระดับโลก
ร้อนก็ต้องอดทนนะคะ จานใบนี้ดีมะ หรือว่าเราจะวางโชว์ในจานใบนี้ดีคะ วางโชว์ในจานใบนี้ลองดูเนาะ ว่าจะสวยงามแค่ไหน โอ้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 เบาๆค่ะเบาๆลองดูนะคะว่าการจัดอุ้ยจานของดิฉันจะเป็นยังไง อุ้ย เอาไงดีล่ะคะ ลองนี้นะคะ ว้าบว้าบนี่ สวยงามนะคะ เอาอีกชิ้นหนึ่งมาที่ ว้าว อ่ะหนึ่งสองอึ๊บผมชึบเจ้าฉันสวยงามเหลือเกิน เดี๋ยวนะคะ ดิฉันเปลี่ยนใจ ดิฉันไม่ทำข้าวคลุกแล้วค่ะ ดิฉันจะทำแบบว่าเป็น อุ้ยอุ้ย เป็นแบบว่า เดี๋ยวนะคะ หาถ้วยน้ำพริกก่อนค่ะ เป็นแบบว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เอาหมูวางตรงอย่างนี้ชวับแชบอุ้ยอุ้ยอุ้ยชวับชาบวางตรงนี้ นะคะ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ใส่ถ้วยน้ำพริกตรงนี้ดีไหมคะ ดีไหมคะท่านผู้ชม อย่างนี้นะคะ แล้วตักน้ำพริกใส่ลงไป อุ้ยกล้องไม่เห็นค่ะ โอ้ย อยากเคลียร์ออกก่อนนะคะ กล้องอยู่ไหนคะ กล้องอยู่ตรงนี้ อ่ะเลื่อนไปสิ เนี่ยค่ะ พี่จ๋าก็จะจัดการอย่างนี้ จัดการจาน <laughs> พูดผิด จัดจานอย่างนี้ แล้วก็ใส่น้ำพริกลงไปนะคะ เดี๋ยวก็จะไปถ่ายทำโชว์เพื่อนๆให้สวยงามนะคะ ว้ายหยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ